ทำไมไม่ได้ใส่ผักกวางตุ้งไปด้วย เพราะว่าแม่ไม่กินผักกวางตุ้ง <laughs> คุณครูก็เลยใส่ได้แต่มะเขือ หอมคือแกงกบพี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่หอมนี่ ถ้าใส่หอมเปรย์เข้าไปนี่มันสิลักษณะคล้ายๆแกงกบ อ่อมกบ กินอ่อมกบก็มาเลย กินคืออ่อมกบเลย เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยนึง มันข้น ข้นไป มื้ออื่นอุ่นอีกมันสิหมดน้ำ พอดีแล้วนะคะ แซ่บแล้ว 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 ปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้มันอบแล้วก็เป็นอันว่าแกงอ่อมคุณครูเสร็จแล้วนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บักฮุ่งสุก บักม่วงสุก กล้วย แครอท บักเขือแตงโม บักเขือเทศแตงโม หมอบอกว่ากินบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราต้อง น้องบุตร เราต้องปรึกษากับเภสัชอีกครั้งหนึ่งเด้ บางเทื่อคุณหมอกับเภสัชเนี่ยเพิ่นสิเว้าบ่ตรงกัน มันอาจจะกินได้บ้าง แต่ไม่ได้ในปริมาณที่เยอะ เดี๋ยวพี่สิไปเบิ่งใน YouTube ให้อีกเด้อ เดี๋ยวจะไปดูในบ้านหมอของศิริราชให้ก่อน บ้านหลังแรกชื่อยายต้อยสตอรี่ บ้านหลังนี้ที่อาจารย์เสนตั้งให้ อ๋อ แล้วมันเข้าไม่ได้เหรอคะ มันเข้าบ่ได้บ่คุณยาย ยายต้อยสตอรี่ บ้านเข้าไม่ได้ แสดงว่ายายนี่ ยายลืมอันนี้บ่ ยายลืมรหัสผ่านติ ลืมรหัสผ่าน เฮาสิแบบว่าเขาจะให้เรายืนยันไว้สองขั้นตอนเนาะ มันสิมีการยืนยันให้เฮาเข้าได้อยู่เด้ เลยมาทำช่องใหม่ค่ะ เป็นช่องคุณยายค่ะ โอ้ เสียดายเนาะ ชีวิตจากนี้ไปขาดสารอาหารมากมายเลยเนาะ เขียดน้อยกินบ่คะ หอมๆแซ่บๆ น้องบุตรพี่กินหมดนะ ทั้งเขียดทั้งกบ แต่ว่าพี่จะไม่ฆ่ามันเท่านั้นเอง <laughs> เอื้อยบ่กล้าเฮ็ดให้มันตาย <laughs> ถ้าแม่นเขาเจ้าขายแบบสำเร็จเลยน่ะ พี่สิซื้อมากินเลย <laughs> หอมหอมนี่น้องบุตร อุ้ย เปิดจากบ้านเอื้อยหอมไปฮอดบ้านน้องบุตรพู้นล่ะเด้อนี่ เปิดจากบ้านแกงบ้านน้องแกงจากบ้านน้องหางหอมไปฮอดบ้านฟ้าผ่าพู้นแหละ <laughs> น่าอร่อยไหมคะทุกคน คุณยาย นี่ค่ะ เป็นแกงอ่อมนะคะ นี่ค่ะ เป็นแกงอ่อม น่าอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> เว้าเองเออเอง <laughs> หอมหอมแซ่บๆ หอมคือแกงกบน้องบุตร พอใส่ข้าวคั่วไปปุ๊บ มันสิมีข้าวคั่วนำแม่นบ่แกงอ่อมเนี่ย แกงอ่อมใส่ข้าวคั่วมันสิหอมเดะ ใส่ข้าวคั่วกับผักหอมเปรย์เข้าไปนี่หอมฮ่วยโลด